ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง รอบ หก เดือนแรก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางดวงใจกลิ่นหอม เกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสามทับหก ถนนสิทธิเดช ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนอนุกูลนารี จังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาบรรณารักษศาสตร์ สถาบันราชภัฏอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รับราชการตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุดสอง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รับราชการตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับราชการตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง รอบ หก เดือนแรก องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตรประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ร่วมวางแผนในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมวางแผน โดยแสดงให้เห็นถึงการริเริ่ม พัฒนาวิธีการ โดยมีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน จะทำหลักสูตรของสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของผู้เรียน ได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุก ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน สอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และความพร้อมในการดำรงชีวิต ในปัจจุบันและอนาคต พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาวิธีการ และดำเนินการจัดทำแผนงาน โครงการบริหารวิชาการที่สอดคล้องกับนโยบายที่เกี่ยวข้อง กับการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และทักษะการสอน ที่มีคุณภาพต่อผู้เรียน มีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตรสถานศึกษา สาม ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสร้างนวัตกรรมได้ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียน โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ให้การสนับสนุนการพัฒนาห้องเรียนออนไลน์ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด อีกทั้งส่งเสริมให้คณะครูใช้ชุดการเรียนการสอนออนไลน์ ที่นักศึกษาสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในรายวิชาต่างๆ ซึ่งครูผู้สอนดำเนินการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เช่น ใช้ Google Classroom มาให้ครูสร้างห้องเรียนออนไลน์ ใช้ Google Form สร้างบทเรียนออนไลน์ และแบบทดสอบออนไลน์ และส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความรู้ ความสามารถในการสอน การจัดทำโครงงาน ครู และผู้เรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผล การรายงานผล และนำไปปรับปรุง เป็นแบบอย่างที่ดีและสามารถให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ สี่ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการ ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ห้า ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการส่งเสริม สนับสนุน ริเริ่มพัฒนา โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ในโครงการดิจิทัลชุมชนระดับตำบล ของสกลอำเภอกุดบาก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้เกิดความเท่าเทียมกัน ให้กับประชาชน ให้สามารถเข้าถึงบริการของสกลอำเภอกุดบาก ได้ทุกที่ ทุกเวลา ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผล การใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการอย่างเป็นระบบ หก จัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพที่เป็นไปตามสภาพจริง การริเริ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและสาธารณชน ว่าสถานศึกษานั้นสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา และบรรลุเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ให้มีความสำคัญกับคุณภาพของการบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนและผู้รับบริการ มีความรู้และทักษะให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของการจัดการเรียนรู้ หรือคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษาคาดหวังอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ มีการควบคุม ดูแล ริเริ่มพัฒนาวิธีการ และการดำเนินการให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับนโยบาย กฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และวิธีการตามที่กคสให้เป็นไปตามทิศทางของการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพ สอง บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการสร้างและพัฒนาความร่วมมือในการริเริ่มพัฒนาวิธีการดำเนินการ เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและทัศนคติ ให้ปัจจัยด้านบุคคลขององค์กรมีประสิทธิภาพสูงสุด ลดความขัดแย้งในการทำงาน จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญกับการบริหารการเงิน เพราะต้องอยู่ภายใต้ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดอย่างเคร่งครัด สาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และมีทักษะการใช้เทคโนโลยีด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีการส่งเสริมการริเริ่มพัฒนาวิธีการ และดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความพร้อมด้านวิชาการ และทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ของบุคลากรสกร และกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันในรูปแบบต่างๆ และเทคโนโลยีที่ใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานให้มีความเหมาะสม สี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการบริหารกิจการผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ริเริ่มพัฒนาวิธีการ ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า จัดระบบช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ มีการส่งเสริม สนับสนุนระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยแสดงให้เห็นถึงการริเริ่ม พัฒนาวิธีการ และการดำเนินการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ การพัฒนานักศึกษาให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และวิถีชีวิตที่เป็นสุขตามที่สังคมมุ่งหวัง โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษานั้น นอกจากจะดำเนินการด้วยการส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาแล้ว การป้องกันและการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้น ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ให้มีความสมบูรณ์พร้อมอย่างเป็นองค์รวม ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา ความรู้ความสามารถ คุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนมีทักษะในการดำรงชีวิต จึงจำเป็นที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ในฐานะสถานศึกษาที่ต้องรับผิดชอบ ในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของผู้เรียน และแก้ไขวิกฤตสังคม จึงนำระบบดูแลช่วยเหลือนักศึกษา มาประยุกต์ใช้และพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ได้มีการวางแผนบริหารจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน สำนักงานกศนจังหวัดสกลนคร และบริบทของอำเภอกุดบาก ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู และบุคลากร มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนาดำเนินการ กำหนดเป้าหมายการศึกษา ปรัชญา พันธกิจ วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุก ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียน สอง นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด มีการนำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ริเริ่มพัฒนาเพื่อสร้างความพร้อม ในการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ การพัฒนาวิชาการ หลักสูตร และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการส่งเสริมระบบนิเทศแบบกัลยาณมิตร สนับสนุน กำกับ ติดตามและประเมินผล นิเทศการจัดกิจกรรมโครงการ โดยคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา และสรุปผลการนิเทศของครูสกรตำบล ทั้ง สาม สกรตำบล เสริมสร้างแรงจูงใจ ให้มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของผู้เรียน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด สาม สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต มีการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยงานทะเบียนนักศึกษา มีการใช้โปรแกรม ไอ ที ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด เพื่อบันทึกข้อมูลนักศึกษาอย่างถูกต้อง มีบริการจัดระบบสมัครเรียนออนไลน์ และห้องเรียนออนไลน์ ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาในการริเริ่ม พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมให้สถานศึกษาเกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย รูปแบบทั้งออนไซต์และออนไลน์ โดยผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ผ่านสมาร์ทโฟนของตนเอง สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา สี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน มีการพัฒนาสมรรถนะ และเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคลากรในการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม การริเริ่มพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาองค์ความรู้ ให้มีทักษะที่เหมาะสม การเป็นครูมืออาชีพ องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก มีการจัดประชุมวางแผนการดำเนินงาน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา และองค์กรนักศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย รวมทั้งประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สอง จัดระบบการให้บริการสถานศึกษา ประสานงานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น มีการจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา ประสานงานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย รวมทั้งประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาวิธีการ และการดำเนินการในการให้ความร่วมมือ ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น สอง มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนาวิธีการดำเนินการ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันในระดับสถานศึกษา ระดับเครือข่าย และแสดงบทบาทในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร และเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษา สาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ส่งต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความพร้อมด้านวิชาชีพ และทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ รวมทั้งให้คำปรึกษาเส้นทางการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ส่งต่อคุณภาพครูและผู้เรียน สี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินการตามเกณฑ์ผู้บริหารสถานศึกษา ริเริ่ม พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความพร้อมทางด้านวิชาการ และทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ รวมทั้งให้คำปรึกษา สนับสนุนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติร่วมประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง รอบ หก เดือนแรก และขอน้อมรับคำติชม เพื่อพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ